ลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาของแค่ของแ,องแอคงง่ถือคิงงไายถือคิงจะคันหรือยังถือคิงนี่ถือคิงขนไหนกันนี่เปล<น>่าเอาแจ๊บมาสตาร์เดแล้วบึงดูไอ้เสียมเราไอ้แถมงนะ ى, ่วงกัน มันจะมีบางเลี่ยงบ่อกยุงเทปอย่างว่าเลี้ยงกางสนามบินนี่เอางาสนามบินอะไรมันกินเออผูกไว้ใต้ทั้งดวนมาเลยนี่ได้คว่ำได้คว่ำนี่เท่าแกเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ พ่อแกยังไวรุ่นอยู่เลยอ๋อแล้วเบิ้งหลายขั้นเลือกไม่ได้เลยวันไหนเบิ้งหลายขั้นหลายแล้วเป็นยังขึ้นยางหนีเนี่ยโอ้มาจากไหนมาจากลาดกระบังลาดกระบังกรุงเทพโอ้โหเฮ็ลซีเป็นยังพี่ชายครับขับรถครับขับรถยังขับรถบริษัทขับรถบริษัทนะมาด้วยพี่น้องลาดกระบังมาสักแก้วด้วยเมื่อวานนี่ก็ไม่ดีกว่า พานบใบภาษาแก้วพานบอยครับพานบอยนะอ๋อกมเทศกาล่านประจำได้เป็นเป็นคนอยู่ทางไหนคนบุรีรัมย์ครับโอ้คนบุรีรัมย์โอ้โหอย่างน่าเสือมเลยคนบุรีรัมย์แมนบอบมาสุกมือแล้วเนาะตักไผ่เป็นไรนะเนาะเป้ยเราเบิ้นแต่แค่นนี้แบตเบิร์ดนะมั้งเออเบิร์ดเบิ้งเราเบิ้งได้ดูขั้นเนี่ยเบิ้งให้ถูกใจมาจาก คนบุรีรัมย์ทำงานอยู่ราชกระบังนะมาซื้อรถที่สะแก้วเพื่อขับกลับราชกระบังเทศก,กาลก็เมืองบุรีรัมย์ <laughs> <laughs> สวนมือสวนมูสวนยาติพี่น้องมาหลายๆเลย <laughs> <laughs> หายัง <h ara> หาอยู่ในรถอ่ะหายยังอ่ะเปิดเลดยครับเพง่อนท นี na, so <c oughs> ่เซลนุ hmm. <c oughs> mm ่นนะครับแกหาคุณแจวครึ่งวันแล้วแล้วคุณแจเสียบอยู่ข้างรถคุณแจขนาไหนคนนั่นแหละคุณแจเสียบอยู่ในรถก็ดูอยู่เมื่อกี้เซื่องกับบ้าเพราะเซลนั่นนั่นกันเลยเ้เว่ อ่ะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเราเบิ้งรถเบิ้งไล่เราจะไปกดดันแล้วไหลรถเก๋งเออให้กูได้เบิ้งถึงให้กูเบิ้งดีๆเนี่ยเสียเสียนเสียยะเออมึงก็ทายกูจังเลยให้กูได้มีอิสระในการเบิ้งรถคนมาเที่ยงเก่งอยไปเจ้าขันไหนเดือดมาถูกรถหลายเออมาถึงรถหลายครับนะยินดีให้บริการครับขอบคุณพี่น้องเอฟซีจากรานกระบังด้วยนะหนะยินดีให้บริการครับยูเหนืออีสานกลางใต้ก็แวะเว้นเข้ามาเด้อ นะบริการเหมือนพี่เหมือนน้องครับสนุกสนานนี้ฮะเด้เลือกรถกันนะเรี่องของเรื่องเขาเรี่องเขาเรี้ยงน้ำฟรีนะครับเมื่อนี่ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ